ครับ สวัสดีครับ บ่าว อโณทัยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมสงสัยครับ มีความสงสัยครับพี่น้องครับ มีการยกหางขึ้นนะ วันแรกเลยนะที่มาดูเนี่ย แล้วมาเจอเลย มันยกหาง เมื่อกี้มันนอนอยู่รอบหนึ่งแล้วนะ นางนอน แล้วมันยกหาง เพราะว่าจะมาวันนี้นะ ดูแล้วอะ จะมาตอนไหนไม่รู้เนี่ย อ้าว เผาซะแล้ว เขาเฮ็ดหยังล่ะ โอ้ย ข่อยเนาะ เอาหม่องใดให้วัวกิน มาเผาจังซี่ นี่พี่น้องเนี่ย นางยกหางอะ ผมดูแล้วเนี่ย น่าจะมานะ คลับคล้าคลับคายอะครับ ดูนางดิ้นรนอยู่นะ อากาศร้อนมากเลยพี่น้องเอ้ย ดูสิครับ ไม่มีวี่แววมีอากาศฤดูหนาวเลย เหมือนช่วงเมษาพฤษภาเลย ครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆ ครับ รอบๆ ขุนเขาพะเนาไพรป่ะ มีไหม ไม่มีนะ มาดูแลนางครับ อันนี้ โอ้ ได้ข่าวว่าได้ของเล่นนี่มาอีกแล้วสองตัวครับพี่น้อง ยังไม่รู้ เดี๋ยวจะไปเอาตอนไหนไม่รู้ ไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้เช้ามา แต่น่าจะเอามาตอนเย็นแหละ มันจะได้อยู่ด้วยกันทั้งคืน มันจะได้สนิทกันไวๆ ถ้าช่วงเช้าเอามาปล่อยอย่างงี้มันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ บางคนเขาก็ไถนะ ไถกลบฟางครับ ที่ก็ไถกลบฟาง แต่ก็ไม่เผา ก็แปลก ไถกลบฟางแต่เผา นี่ ตัวนี้ครับเนี่ย หมาจรเล่นจนหางขาดเลย ตัวดำอะ ก็ตัวแดงนั่นก็หูขาด หมาจรเยอะครับ ละแวกผมนี่ โอ้ ดู นี่แถวนี้ก็เยอะครับเนี่ย ใกล้ปีใหม่เลยเด้อพี่น้องเด้อ รักษาสุขภาพ ขอให้สมหวังกับสิ่งต่างๆ คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจสมปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ กลางคืนตอนเช้าก็อากาศเย็นๆ ครับ พอตกบ่ายสายหน่อยก็ร้อน จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยครับ รถราขับระมัดระวังด้วยครับ ช่วงนี้ก็คนเมา ก็ขอให้กินเหล้าอยู่กับที่กับทางนะ อยู่กับบ้านกับช่อง เป็นห่วงใยลูกเมีย ดูลูกเมีย ดูลูกพ่อแม่ครับ สิ่งที่เราไม่คาดคิดอาจจะมาถึงกับเราก็ได้ เราระมัดระวังครับ แต่คนอื่นน่ะมาได้ ก็ฝากให้พี่น้องระมัดระวังตัวด้วยครับ กับการขับรถขับรา ช่วงเทศกาลแบบนี้ ใครมีหน้าที่อยู่เวรอยู่ยามก็อยู่กันไปครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการอยู่เวรอยู่ยามนะ เพื่อพี่น้องของเราเอง เพื่อความปลอดภัยของชุมชน หรือของบ้านเมืองนะพี่น้องนะ โอ้ ภูเขาเล็กๆ ครับ นี่มีภูเขาด้วย ไม่น่าเชื่อครับ ภูเขาเล็กๆ ของทุ่งกว้าง อากาศร้อนมากเลยพี่น้อง ช่วงนี้ก็ไม่มีที่มีทางแล้วครับ มันน้อยแล้วครับ ปลูกมันปลูกแตงตรงนั้นนี่ตรงนี้หน่อยครับ มันทำให้ดูแลสัตว์เลี้ยงยากครับ ต้องเลี้ยงเดินตาม เป็นฝูงๆ นะครับนั่น ดูสิ ใกล้มายัง ไม่น่าจะมานะ ถ้ามาก็เย็นเนี่ย ไม่เย็นก็ดึกแหละ อยู่ฝั่งโน้น ดูดิ PM 2.5 ครับ อากาศร้อน สะเดาก็ โอ้ พี่น้อง สะเดาอย่างสวยเลย ยอดสะเดาครับ อย่างสวย ยอดสะเดาอย่างสวยเลย นี่สะเดาก็ออกอย่างเยอะ ก็